Best สามเก้า Car Channel ค่ะ วันนี้นะคะเบสจะพามาเปรียบเทียบระหว่าง MG สี่ คันนี้ค่ะ และ เอส ไฟว์ คันนี้ค่ะ ลูกค้าบางคนนะคะยังเลือกไม่ได้ว่าจะจบที่ MG สี่ หรือว่าจะขยับอีกสักนิดนึง เพื่อจะมารถ เอส ยู วี แบบ เอส ไฟว์ นะคะ มาดูข้อเปรียบเทียบกันค่ะ คลิปนี้จะทำให้คุณตัดสินใจง่ายขึ้นค่ะ มาดูเลยค่ะ เริ่มจาก MG สี่ แตกต่างนะคะ มิติตัวรถนะคะ MG สี่ จะได้ความโฉบเฉี่ยว และก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มีงบจำกัดนะคะ แค่คันนี้คันเดียวก็ตอบโจทย์แล้วค่ะ MG สี่ นะคะของเรามีให้เลือก สอง รุ่นด้วยกันนะคะ MG สี่ ดี นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และ MG สี่ ดี แอล หรือว่า D Long Range นั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้นนะคะค่ะ และความแตกต่างกับ เอส ไฟว์ รุ่นนี้นะคะ เอส ไฟว์ จะให้อารมณ์ของความเป็นครอบครัว รถที่มีความ smart หรูหรานะคะ สามารถนั่งสบายและเก็บของสัมภาระได้เยอะด้วยค่ะ เอส ไฟว์ นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และรุ่น X อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และขยับไปอีกนิดเป็นรุ่น V นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันเรื่องระยะทางนะคะ และสำหรับสองรุ่นนี้ที่เหมือนกันเลยก็คือเป็นรถขับหลังทั้งคู่นะคะ และมีสมรรถนะที่เรียกว่าดีที่สุดสำหรับรถขับหลังเลยค่ะ ด้วยราคาที่ต่างกันถึง สองแสน บาทนะคะ ได้อะไรเพิ่มจาก เอส ไฟว์ คันนี้บ้างมาดูกันค่ะ เริ่มจากด้านล้อเลยค่ะ เราได้ล้ออัลลอยนะคะ และยาง Bridgestone นะคะ ขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ แน่นอนค่ะ ด้วยความที่เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ มาพร้อมแหลกหลังคาแบบนี้นะคะ และซันรูฟด้วยค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ดีไซน์ของไฟโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะคะ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะคะ และด้านหลังกว้างมากเลยค่ะ สามารถบรรจุของได้เยอะมากๆเลย สำหรับภายในนะคะ ก็กว้างขวางหรูหราเช่นกันค่ะ มาดูด้านจอด้านหน้านะคะ ฟังก์ชันการใช้งานง่ายมากๆค่ะ พร้อมกับเมนูภาษาไทยนะคะ และฟังก์ชันปรับปุ่มแอร์ ที่สามารถปรับแบบแมนนวลได้ด้วย ลูกค้าจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะว่า เราจะใช้งานยาก ที่สำคัญนะคะ ด้านข้างหน้าเลยค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ทั้งทั้งสองด้านทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารด้วยนะคะ รถคันนี้ยังมีแอร์ตอนหลังได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย คนข้างหลังก็ไม่ร้อนเลยนะคะ กระจกดีไซน์ใหม่ค่ะ หรูหรา มีไฟด้วย แบบนี้นะคะ และหลังคาซันรูฟนะคะ ปิดเปิดได้ เรียกว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะสำหรับ เอส ไฟว์ นะคะ และภายในของ MG4 นะคะ แน่นอนลูกค้าที่ชอบความเรียบหรูนะคะ ต้องยกให้ตัวนี้เลยค่ะ ได้กล้องมองหลังนะคะ แล้วก็ยังได้ เบาะไฟฟ้าคู่ฝั่งคนขับด้วยค่ะ สามารถปรับได้ สะดวกสบายเช่นกันนะคะ เรียกว่าคุ้มค่ากับราคาที่ไม่ข้าม หกแสน เลยนะคะ มาสรุปกันง่ายๆเลยนะคะสำหรับเบสมองว่า MG4 คันนี้นะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ขับในเมืองนะคะ ครอบครัวขนาดเล็กหรือขับคนเดียวนะคะ ได้ความประหยัดคุ้มค่าและดีไซน์ที่สวยงามมากค่ะ สำหรับคนที่ชอบ ความสะดวกสบาย ความนุ่มนวลและก็ความภูมิฐานนะคะ แน่นอนค่ะ เอส ไฟว์ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ฟังก์ชันที่ครบครัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และก็ระบบ iSmart ฝาท้ายไฟฟ้า คันนี้ตอบโจทย์มากค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ อยู่ที่ความต้องการของลูกค้านะคะ ในการตัดสินใจว่าจะเลือกแบบไหนดี สนใจราคาดีๆแบบนี้ ลองโทรหาเบสได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง สี่ ห้า ห้า สี่ เก้า นะคะ โทรมาปรึกษาได้เลยค่ะ ชอบรุ่นไหนเลือกได้เลยค่ะ